ละครของเราจัดเรื่องอาจจะเป็นผีหรือไม่ผีก็ไม่รู้
อุ้ย
บางทีกายเราไม่สัมผัส แต่ใจเราจิตเรามันไปสัมผัสได้ สิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะเห็นก็ได้พร้อม
พร้อมค่ะ ละคร 3 ช่าของเรานะคะ สนับสนุนโดย Sunsilk Perfect Straight ค่ะ
ของเขานะฮะมีหนังจิตสัมผัส 3D
ค่ะของเรา
เราพร้อมเหมือนกัน ดีเยอะเหมือนกัน เรามีดี
ค่ะ
เราเป็นจิตสัมผัส A B C D
A B C D
ผมชื่อเจต มีแฟนชื่อว่าจุ๋ม ผม เรียนจบนิติศาสตร์ แน่นอนครับผมเป็นทนายความ ผมทำมาหลายคดีครับ คดีที่สร้างชื่อให้ผมคือมีกำนันท่านหนึ่ง มาให้ผมไปว่าความ งูเลื้อยเข้าบ้านท่าน ผมไปว่าความครับจับงูมาขังคุกซะ มีเพื่อนร่วมงานด้วยกันชื่อว่าจัดจ้าน แต่เป็นเพื่อนกันผมเรียกว่าไอ้จัด แล้ววันนี้ก็เลยนัดมาว่าคดีความกันอยู่ เดี๋ยวป่านนี้ยังไม่มาเลยไอ้จัดไอ้จัดจัดจ้าน
ฮัลโหล
ใครโทรหา
ฮัลโหลเพื่อนไม่ทักทายแบบฝรั่งเหรอจบจากต่างประเทศไง
เฮ้ยเรามาอยู่เมืองไทยแล้วต้องเฮ้ยสวัสดีครับนี่
ผมจัดจ้านสะพานสูงครับ จำได้ไหมเอ่ย
เราเพื่อนกันเฮ้ยนั่งก่อนไอ้จัด
เรียกจัดจ้านดีกว่าเรียกสั้นๆมันดู
เฮ้ย เราคบกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
โหสมเจต
เป็นเพื่อนกันแล้วแกก็เรียกฉันไอ้เจดไอ้เจด
ไอ้เจต
ฉันก็เรียกแกไอ้จัดไอ้จัด หรือจะเรียกไหนห่างกันไหมเฮ้ยจัดจ้าน มันดูห่างไป
มันห่าง เลยเรียกว่า
ไอ้จัด
แก
เฮ้ย
อะว่าไงนะ
แกมากับใครอ่ะ
อะไรอะ ฮะ
แกมากับใคร
มาคนเดียวอยู่นั่งอยู่คนเดียวมาใครได้เรา แกนี่บ้าไปใหญ่แล้วเพ้อฝันอีกแล้ว
แกก็รู้ว่าฉันกับแกเป็นทนาย แต่อีกมุมหนึ่งฉันมีเซนส์ฉันสามารถมองเห็นดวงวิญญาณได้มองเห็นผีได้มั้ยเถอะ
เมายาป่ะเนี่ย อาการแกมันเหมือนพวกอาการคนเหวอเหมือนเหวอ ไม่มีมาคนเดียว
แกมากันหลายคนฉันเห็น
คนเดียวก็ฉันเดินมาคนเดียวนี่อันนี้แกอยู่นี่ ฉันจะให้แกดูเลยนี่เห็นไหมนี่ นี่อ้าวเปิดประตูก็ได้ นี่ประตู อ้าว เนี่ย
เห็นไหม
มันไม่มีหรอกแกจะรู้ได้ไงอ่ะ ฉันมาคนเดียว
มีผีตามแกมาทั้งหมด4ตัวเชื่อคำโบราณ
เขาว่า
ก้มหน้า มองลอดวางแว่น
โอ้ แกไปเรียนที่ไหนมาวางแว่นก็ไม่ได้วางขา วางแว่นไม่เห็นหรอก
วางขาแล้วก้มดูแล้วแกจะเห็น
เฮ้ย
เฮ้ยจัด มานั่งคุยมีอะไร วันนี้มีอะไรวะงานการอะไร
ฉันมีคดีมาให้แกทำ
เฮ้ย
ฉันเห็นว่าแกช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนี่ คดีใหม่
คดีของใครเนี่ย
เป็นคดีที่แบบว่า วัยรุ่นขับรถชน แล้วก็เหมือนว่าเขาจะ พ่อเขาแบบ อยากไม่อยากให้ลูกเขาแบบติดคุกอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เราช่วยพลิกคดีหน่อย
ฉันว่าจะแกะอ่านสักหน่อยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันคงทำไม่ได้หรอก งานนี้แกทำอะฉันทำไม่ได้หรอก
แกทำเธอมันเพื่อความอยู่รอดด้วย
ฉัน ถ้าฉันเห็นเงินเนี่ยฉันรวยไปแล้ว ฉันต้องการความยุติธรรม
เขาให้21 ล้าน
ฉันจะทำให้แก ผู้หญิงเป็นโชเฟอร์ ขับชน
วัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่เลย
สาวท้อง
ใช่
เด็กในครรภ์ก็ตาย
นะฮะ
ฉันแล้ว ฉันจะทำคดีนี้
ตกลงแกรับใช่ไหม
แต่เรื่องนี้เฮ้ยอย่าบอกให้แฟนฉันรู้นะ
จุ๋มเหรอ
ยังไงคดีนี้ต้องเป็นความลับนะ
บอกให้เขาโอนเงินมาให้ก่อน เดี๋ยวฉันโทรศัพท์หาเขา
โทรศัพท์นะ เขาชื่อคุณเลยนะ
อะไรนะฮะ
ลูกความเราอะ
พัสดุ
พัดโอ
คือเดี๋ยวพอดีเพื่อนผมจะคุยด้วยเรื่องการโอนเงินมาก่อนล่วงหน้าฮะสักอาจจะเดี๋ยวคุยกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับนี่สำนักงานทนายความเพื่อความยุติธรรมแห่งประเทศไทยเพื่อความสุขของประชาชนนะครับเจตและพวกพ้องมหาชัยจำกัดครับผม ที่คุณคุยกับเพื่อนผมนะครับ คุณจัดจ้านนะฮะทั้งหมด21 ล้าน ผมขอมัดจำ ขอมัดจำสัก200นะครับ สักไม่เป็นไรครับไม่รีบครับสัก7 วันค่อยโอนก็ได้ครับผม
โอ้ยตายแล้ว
ครับครับครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีกราบแทบเท้าครับสวัสดีครับ เฮ้ยอีก7
นี่
วันแกอย่าลืมนะ มารับเช็ค200กัน
สงสารเขาค่าเช็คก็8 บาท9 บาทแล้ว
เฮ้ยต้องไปบอกแฟนฉันน้องจุ๋มนะ
ไม่มีทางเรื่องนี้เขาจะปิดใจเสร็จ
เพื่อความเจริญของบริษัทเรา จะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์
ให้ได้
เป็นมหาชนได้
แม้ตอนนี้เราอยู่ที่
มหาชัย
เราจะร่วมพลังกัน ขอมือ
ความเจริญจะเกิดขึ้น
1 2 3
ทำอะไรกัน
โอ้ เปล่าครับจุ๋ม
เปล่าได้ไงจุ๋มได้ยิน เจ็ดมาคุยกันเลยเธอยังไม่หายเหรอเนี่ย เธอมาคุยกันเลย เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันได้ยินนะฉันแอบดูอยู่ เธอจะทำขาวให้เป็นดำเป็นดำเป็นขาวได้ยังไงอ่ะ
คุณ
นี่เธอรู้เรื่องหมดแล้วเหรอเนี่ย โหไอ้จาด
จ้าง
ไม่น่าพูดเสียงดังเลย
ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะเจดต้องคิดนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะเกิดเป็นญาติเราขึ้นมามันไม่ยุติธรรม
มัน เป็น
อะไรมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วใครจะทำมา
แต่นึก แต่นั่นก็ไม่ใช่ญาติเรานะ
มัน ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติอะเขาท้องอยู่อะเจด
นี่จุ๋มแต่เขาตายไปแล้วนะ
เขาตายแล้วไม่ยุติธรรมให้เขาล่ะ ความยุติธรรมอะเจด
แต่ผมทำเพื่ออนาคตเราอะจุ๋ม
มันไม่อนาคตแบบนี้ฉันไม่ชอบ
จุ๋มผมขอถามคำอะผู้หญิงที่ตายไปนะแม่เธอเปล่า ทำไมเธอร้องไห้ขนาดนี้นะฮะ ผมสัญญานะ พอตั้งแต่ผมเป็นทนายมาเนี่ยผมรับปากแล้วครับผมจะทำคดีนี้เป็นคดีสุดท้าย
โอ้ สวัสดีครับ อ๋อสน.เหรอฮะ จับตัวได้แล้ว อ๋ออย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวพอดีผมเนี่ยจะเป็นทนายของฝ่ายจำเลยฮะ อ่ะฮะ ครับผม
อย่าไปฟังสิคะ
อยู่พูดเอง ฮัลโหลสวัสดีครับอ๋อคุณหมวดเหรอครับผม ครับนี่ที่สำนักงานทนายความเพื่อความยุติธรรมของประชาชนทั่วๆไปได้ยิ้มกันเสมอภาคเจตและพรรคพวกเพื่อนพ้องมหาชัยจำกัดครับผม
ฉันบอกให้คุณเปลี่ยนชื่อบริษัทเถอะ
เขาจับตัวได้แล้วให้เราไป
สายตัดไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนโทรไปที่สน.บอกผู้หมวดว่าอย่าเพิ่งลงบันทึกประจำวัน
อย่าลืมนะคะเจด
ฮัลโหลเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณนะครับผม
โทรศัพท์คุณติดเร็วเนอะ
อย่าเพิ่งให้การกับตำรวจเดี๋ยวเราจะไป
หยุดนะครับหยุดโห่ได้แล้ว ตามกฎหมายนะคุณโดนหมิ่นซึ่งหน้านะครับ มาตราที่717
72
717มันก็บอก7214ที่
73
21เป็นตำรวจครับ
นี่ปลอมตัวมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ปลอมไอ้บ้าอยู่โรงพัก ผมพันตำรวจเอกปุ๊นิพนธ์ครับ
ผมรองสารวัตรแป๊วโคราชครับ
เอานี่ลองแป๊วเหรอ
รองแป๊วครับ
โอ้ครับ
เรื่องคดีนะครับท่าน
ไอ้ช่อโกงไอ้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันสรุปสำนวนอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ นี่มีคดีหนักอยู่คดีหนึ่งเนี่ยยังตามอยู่เลย
ใครวะ
คดีหนักเนี่ยเขาขโมยเครื่องยกน้ำหนักไปอะครับ อันนี้ก็มีคดีก็คดีตรงนี้จับตัวมาได้แล้วครับ
ใคร
ขับรถชนครับ
อะไรนะ
ขับรถชนผู้หญิงท้อง
เรื่องที่ขับรถชนคนตายแล้วหนีเนี่ยคนท้องด้วยใช่ไหม
คนท้อง แต่ตอนนี้สำนวนเนี่ยอยู่ที่ สารวัตรพรชัยครับ
นี่ยังไม่จบอีกเนี่ย
ยัง
เรียกสารวัตรพรชัยมาดิ
เรียกอะไร
เรียกมา
วสองเรียกวสารวัตรพรชัยเปลี่ยน
ได้
สารวัตรพรชัยครับสารวัตรพรชัย
คดีที่ขับรถชนคนท้องไปถึงไหนแล้วสารวัตรพรชัย
ก็ตอนนี้ก็ให้ทาง ตำรวจเขาชันสูตรพลิกศพอยู่ครับ
แล้วคนร้ายจับได้แล้วใช่ไหม
จับได้แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
แล้วคนตายในตายที่ไหน
คนตายตายในน้ำครับรถพลิกคว่ำตกน้ำ
รถตกน้ำรถพลิกคว่ำด้วย
ใช่ครับ
เอาแล้วคนร้ายยังจับไม่ได้แล้วคนร้ายมันไม่บาดเจ็บอะไรเลยเหรอ
คนร้ายไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยแล้วมันหนีไปได้ด้วย
ใช่ หนีไปได้ด้วยตอนนี้จับ
แล้ว รถพลิกคว่ำแล้วรถพลิกคว่ำด้วยแล้วก็รถลงไปในน้ำด้วย
ได้แล้ว ใช่ครับ รถพลิกคว่ำเฉยๆครับ
พลิกคว่ำเฉยๆกี่ตลบ
รถพลิกคว่ำหลายเม็ดเลยครับเกลือนถนนเต็มไปหมดเลยครับ
หลายเม็ดเลย มันยังหนีได้อีกเหรอ
ได้ครับ เพราะรถพลิกคว่ำ
รถพลิก
ไม่ได้รถคนขับคว่ำ
ถ้าอาทิตย์หน้าคุณไม่ตัดผมนะผมจะ ฟ้องผู้การนะให้จัดการเรื่องทรงผมของคุณเนี่ยมันผิดวินัย คุณรู้จักวินัยไหม สงสัยไม่รู้จัก
รู้จักครับ รู้จักครับ
รู้จักวินัย
ใช่ครับ
วินัยคืออะไร
วินัยเป็นเพื่อนตอนป .2
วินัยคุณไม่รู้จักวินัยลองแป๊ววินัยคืออะไร
วินัยคือดาราครับ
วินัยอะไร
วินัยไกรบุตร
แสดงว่าจับคนร้ายได้แล้ว
จับได้แล้วครับตอนนี้
แล้วเขาสารภาพไหม
ยังไม่ยอมสารภาพครับ
มีแอลกอฮอล์ไม่ได้เป่าเขาเปล่า
ไม่ได้เป่าครับ
เขาชื่ออะไรเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงขับรถชนคนตายด้วย
ใช่ครับ
เรียกเขามาดิ ถ้าไม่รู้จัก
สารวัตรสวัสดีค่ะจ่าสวัสดีค่ะสหสวัสดีค่ะ
ผมพันตำรวจเอกปุ๊ครับ
พันตำรวจเอกปุ๊
ครับปุ๊นิพนธ์ครับ
ปุ๊นิพนธ์
ครับผม
ระเบิดลูกไหนโดนหน้าที่เป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ชื่ออะไร
ลิซซี่ค่ะ
ลิซซี่อะไร
ลิซซี่ นามสกุลเหรอคะดีเวิล
ดีเวิลคือ
ลิซซี่ดีเวิลเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
พ่ออุดรแม่ร้อยเอ็ดค่ะ
ที่อยู่ครับ
22/186 แจ้งวัฒนะบางเขนนอกบางเขนใน
ยุ่งกับพังไหม
พูดช้าๆหน่อย
ช้าๆนี่
นี่ค่ะ
เวลาเท่าไหร่ที่คุณชนเขาอะ
หนูไม่ได้ชน
ไม่ได้ชนได้ไง
ปากแข็งเนี่ย
ปากแข็งไงเราอะ
หนูไม่ได้ชน หนูบอกแล้วหนูไม่ได้ชนไม่ได้ชนจริงนะคะคือตอนขับไปก็มีสติอยู่อะค่ะแล้วหนูก็แบบเอ้ยใครเหยียบเบรกรถก็จอดเองค่ะ
จะไปไหนเมาเปล่าเราอะ
ไม่ได้กิน
คุณตะคอกทำไมเนี่ยคุณตะคอกผมทำไมเนี่ย
ไม่ได้กินเลยนะคะหนูแค่ดม
ไม่ได้กินใช่ไหมครับ
คือเพื่อนข้างๆเขากินแล้วมันกลิ่นมันโชยมาค่ะ
กินมันเตะจมูก
ติมันเตะจมูกมันก็เตะมาแล้วก็รับก็คือกินนะอะ คือก็จิบนิดเดียวอะแค่จิบอะ
ไม่ได้เมาไม่ขับไม่ได้เลยคุณจะตะคอก
มันไม่ได้เมา หนูไม่ได้เมาค่ะจริงๆ
คุณพูดความจริงมาเลยครับ
พูดมา
หนักจะได้เป็นเบา
ต่อให้เบาก็เบาต่อให้หนักก็หนักค่ะหนูไม่ได้เมาหนูขับ80ตอนแรกขับไปก็แบบว่า จะเลี้ยวซ้ายก็คือเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวขวาหนูก็เบรกนะคะแล้วเราก็เดินมาแล้วรถมันก็ได้เสียงดังตุ๊บแล้วหนูก็ลงมา พอหนูลงมาเฮ้ยเขาตายค่ะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คุณบอกว่าเขาตายด้วย
ตายแล้ว
ก็เห็นตอนนั้นคนไม่หายใจก็คือโอ๊ย
จุงลวนถ้าคุณไม่บอกความจริงนะครับ
สารภาพมา
อันนี้คุณจะโดนหนักมากต้องมีถึง15 ปีนะครับฆ่าคนตายโดยเจตนาขับรถประมาทด้วยนะครับ
แต่พ่อหนูรวยค่ะ
ความรวยช่วยคุณไม่ได้หรอกครับ
พ่อหนูสามารถลื้อโรงพักนี้ถึงกับย้ายได้เลยนะคะ
พ่อคุณคือสมศักดิ์ทุบตึกเหรอครับ นึกถึงทุบตึกนึกถึงสมศักดิ์ทำให้เขาสารภาพไม่ได้สารวัตรพรชัยจำคำพูดผมไว้ จิตสัมผัส
ถ้าเกิดทนายหนูมานะ ไม่เหลือทั้ง3 คนเลย
เดี๋ยวเอาขาแว่นแทงเลยเดี๋ยว ทนายคุณจะไม่รู้เรื่องอะไรคุณผิดเต็มประตูอยู่แล้ว
ไม่ผิดค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกแล้วก็เรียกทนายคุณมา ขอโทษนะครับคุณมาทำอะไรครับคุณทนาย
ผมมาดูแลลูกความผมครับ
ลูกความคุณน่ะสารภาพเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ไม่ค่ะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
งั้นผมให้โอกาสคุณให้ลูกความของคุณน่ะยอมรับสารภาพซะ
ครับ
หนักจะได้เป็นเบาผมให้เวลาคุณ2 นาที
ครับผมได้เลยครับ
มีเวลาคุยแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยซะ
ได้ครับ
ผมขอตัวก่อนครับ
แล้วแต่คุณครับ
2 นาทีเท่านั้น
เมื่อกี้หนูมาหนูนั่งนิ่งๆเลยค่ะหนูรีบพูดอะไรสักแอะเลยค่ะ
ใช่แล้วต่อไปนี้นะครับคุณจะพูดอะไรคุณต้องรอผมมาก่อนนะครับ
ถ้าพูดตามที่คุณทนายบอกอะคะ
เอาเป็นว่านะครับคุณต้องบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้การอย่างผมพูดนะครับ คุณต้องบอกว่าเขาวิ่งมาชนรถคุณ
เขาไม่ได้วิ่งเขาเดิน
คุณต้องโกหก
เขาเดินไง
คดีนี้คุณผิดนะครับ
หนูไม่ได้ผิดเลยค่ะ
นี่แหละผมจะทำให้คุณไม่ผิด คุณต้อง เฮ้ย
อะไร
ผมเห็นมีดวงวิญญาณ ติดตามคุณมา คงจะเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงท้องที่คุณชนเขาอยู่
หนูไม่ได้ชน
ตอนนี้วิญญาณกำลังมองคุณอยู่
พอแล้วหายใจไม่ออก
พี่คะหนูกลัว พี่คะ
เธอคือคนที่ถูกรถเขาชนใช่ไหม
มาผิดที่แล้ว อ๋อถูกที่แล้ว
อันนี้ท้องกี่ปีเนี่ย
แกสองคนกำลังคิดทำชั่ว ทำคนผิดให้เป็นคนถูก ทั้งที่ลูกฉันไม่รู้เรื่องฉันจะให้ลูกของฉันจัดการแก แกมา
ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็อาจจะกลัวแต่ฉัน
พี่คะ
เป็นทนายก็จริง อย่างนี้ต้องเจอเลือดหมาดำ
ระวังค่ะ
แก โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ให้กูหายใจด้วย ตายแน่นางผู้หญิงคนนี
ช่วยด้วยค่ะช่วย้ด้วยค่ะช่วยด้วย กระเทียมโดนวิญญาณแตกด้วยเหรอคะ
ใช่ มันเป็นผีรู้สมฝรั่งแพ้กระเทียม
น้ำแดงอย่างเดียวพอแล้ว เอากระเทียมมาแสบ ฉันจะฆ่าแก
หนูกลัว
ยังไงกูก็ไม่ยอมอาบน้ำคนเดียว โอ้โห
ไปผมไปเกิดจ้ะ
ฉันไปแน่นอนแต่ฉันไปตั้งหลักก่อน ฉันคงจะต้องไปล้างหน้าก่อน และก็จะกลับมาจัดการแก ฉันไปก่อน
ทำไงดีอะคะเนี่ย
ฉันจะจับวิญญาณมันเอามาทวงเขาเรียกว่าทำพิธีโกงกรรม
เฮ้ยเจ็ด
เจ็ด นี่ทำไมเนี่ย
จุ๋มมา
หนูมาทำพิธีโกงกรรมค่ะ
นี่คุณทำยังไงลิงพูดได้อะ
เข้าเลยสิ
เข้ามาในนี้นะ
เข้ามาเลย จำไว้นะ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
อย่าอยู่ในสายสิญจน์
อ้าวแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
อ้าว มีท่องไงคะ
มีเขาเรียกเป็นการโกงกรรม
โกงกรรม นะโมโตเตมเหมโห
มือถือจะตั้งได้เลย
นะโมโตเตมเหมโหนะโมโตเตมะเหมะโห
เฮ้ยเจ็ด
คุณทนาย คุณทนาย
ไอ้เจดมาแล้วเว้ยมาแล้ว
ไม่ใช่ผีอ่ะ
ผู้ต้องหาเอามอบตัวซะ
เฮ้ยนี่ผียุคใหม่เหรอคะ
ไม่ใช่ผีค่ะ ลองปุ๊บ
สารวัตร
เจดเอาไงดี
เอาไงคุณ
ลองเปล่า
ครับ
สงสัยเขาจะไม่ยอมแล้ว
เราจะนับ1 ถึงแสน
โอ้ย หนีแต่หลักร้อยแล้ว
ใจเย็นลองเปล่า
อย่ายิงนะคะเราไม่มีปืนนะคะเราเสียเปรียบนะคะ
ยิงเลยยิง ยิงไป
เฮ้ย
ว้าว
เจดเป็นไรเปล่า
ผมขอตัวก่อนนะ
คุณตำรวจ
เนี่ย
ตอนนี้คุณไม่รู้หรอกว่าข้างหลังคุณน่ะ มีวิญญาณตามคุณมา
ไม่มีใครเลย คุณมันงมงาย
พอแล้วเหนียว
เฮ้ย อ้าวลองเป้า ไปไหน
เอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้า
สารวัตร มานี่ดิ นี่เป็นพวกมันเหรอ ฮะ
สารวัตรจะมาเลย
เอาผู้ต้องหามามอบตัวเดี๋ยวนี้ นี่อย่าสะกิดสิ เดี๋ยว วายผีน้ำเชื่อม
เอาไงดีเจด
เอาไงคะ
ไหนๆแกก็ตายไปแล้วไม่น่าจะมาที่หรอกแต่หมดเวรหมดกรรมกัน
คุณทนายเร็วสิจะเข้ามาแล้ว
จะเข้ามาแล้วนะระวังนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เจ็ด
เจ็ด จะชุบทำไมเนี่ยมันร้อน
อุ้ยเมื่อกี้มันผีโมโหอ่ะ
ผีจะสู้ค่ะเจดผีจะสู้
เร็วๆค่ะผีจะสู้แล้วค่ะ
โอ้โห
ไปเกิด
เจ็ดเจ็ด
โอ๊ยระวังค่ะ โอ๊ย
เจ็ดปลูกข้าวแล้วเหรอ
โอ๊ยลูกหน้าเบี้ยวแล้วอ่ะ
มึงเก็บกดเลยไหม ไอ้เจ็ด
ไปผุดไปเกิดซะ
โทรศัพท์ใครเข้า
สารวัตรโทรศัพท์เข้าครับ
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะครับ อ้าวแล้วครับ โอเคครับโอเคครับครับครับ
เรื่องอะไรสารวัตรพรชัย
คดีนี้ปิดได้แล้วครับ
ปิดได้ไง
บังเอิญว่าเขาโทรมาแจ้งว่าไอ้รถคันนั้นน่ะ มันมีข้อบกพร่องตรงเบรกออกจากโรงงานมาเบรกมันเสียอยู่แล้วครับ
จากโรงงานมันเบรกมันเสียแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ขอโทษขอโทษด้วยพอไปกลับแล้ว
แสดงว่าผู้หญิงนี้ไม่ผิด
ไม่ผิดแล้ว
นี่
แสดงว่าฉันผิดเองใช่ไหม
เอาละ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
กูจะจองมึงทุกชาติ
เราจะส่งเขาไปเกิดได้ไหมอ่ะ
เราจะส่งบทสวดให้เขาไปเกิดทีสิบทสวดมา
ไปเกิดแล้ว
เสร็จคดีนี้แล้วเราจะแต่งงานกันน่ะ
ใช่
คุณเอาเพลงอ่ะที่ฉันแต่งให้อ่ะให้เขาร้องให้ฟังหน่อยสิ
เราสองคนรักกันใช่เราครับจึงขอบอกว่า ความรักนี้ ผมขอยืนยัน
ฉันขอยืนยัน ที่จะรักเธอต่อไป เจ็บช้ำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย จะคอยดูแลและเธอไม่รักเราเป็นเหมือนเคย วันที่ลูกเลย ไม่เคยเปลี่ยนฉัน ไป
เวรด้วย ไม่ควรจะจองเวรกัน
ใช่แล้ว
ไปเกิดอภัยซึ่งกันและกัน
ใช่อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ค่ะ